นี่ยิ่งถ้าทรัมป์ไปร่วมมือกับ เนทันยาฮูไปโจมตี อิหร่านเนี่ย ถามว่าแล้วรัสเซียจะอยู่เฉยๆได้ไหมในเมื่ออิหร่านก็เป็น เอ่อเรียกว่าเป็น strategic partner คือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับรัสเซีย ซึ่งจะขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับรัสเซียหมายความว่าไง หมายความว่าต่างคนต่างก็จะต้องปกป้องผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน นะครับ ปกป้องซึ่งกันและกัน เพราะว่าอิหร่านนี่ไม่ใช่ปราการด่านสุดท้าย ของเอ่อตะวันออกกลางที่เป็นตัวต้านไม่ให้อิสราเอลเนี่ย เอ่อมาเอ่อมาครอบงำหรือว่ามันมีเป็นเจ้า เจ้าอำนาจคือคือเป็นเจ้าใหญ่ในโตในตะวันออกกลางนะครับ เพราะถ้าไม่มีอิหร่านเนี่ยอิสราเอลก็จะคุมอาหรับได้ทั้งหมดอ่ะเพราะตอนนี้ก็มีอิทธิพลขยายแล้วก็โดย โดยหลักการที่เขาประกาศอยู่เสมอก็คือการทำ The Greater Israel ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดี พื้นที่มันขยายใหญ่โต ทีนี้ถ้าไม่มีอิหร่านก็ อิสราเอลก็สบายนะคุณแต่ว่าอิหร่านเองเนี่ยยังเป็น นอกจากปราการด่านสุดท้ายแล้วจะเป็นปราการด่านหน้าของรัสเซียและจีน ที่จะปกป้องไม่ให้ตะวันตกรุกเข้าไปในยูเรเซีย ยูเรเซียนี่ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเอเชียกลาง นะครับ พวกอาเซอร์ไบยานอุซเบกิสถานคาซัคสถานอะไรเนี่ยหลาย ๆ ประเทศ ซึ่ง ถ้าประเทศเหล่านี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของตะวันตกเนี่ย นั่นก็คือการเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อรัสเซีย